สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน มื้อนี้สิพาลงทงลงทาปะลอเฮือนเนี่ยเด้อจ้าเด้อ หาอีหลีแถวนี้เลยจ้า หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า แต่รถประจำตำแหน่งลูกเจยว่า ยางแตกเพิ่นเอาไปแต่งอยู่ แล้วบ่ได้ไปเลยหาแถวบ้านนี่เลยจ้าเด้อ หาเบิ่งอีหลีที่โปมันสิได้บ่จ้า หาเบิ่งไปรถนี่แหละจ้า ข้างเฮือน เลยจ้า มื้อนี้วันเสาร์น้องนั่นก็มาหานำ <laughs> เอาอิหยังก็ให้หมดดิ
ยังก็กลนให้หมดตัว
<laughs> คนกระปูด้วยจ้านี่
ปูก็เลือกบ่ดอกพี่น้องเอ้ยเสาะเบิ่งซื่อดอก
ยกขึ้นมาเบิ่ง
เดียว
เฮ้ย กระปูกระปูก็เอาเท้า
ปูพี่น้อง
เอา
โอ้ยมันมืดเบิ่งโอ้เขียด
นั่นเขียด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 พี่น้องเขียดเห็นบ่
เขียดพี่น้อง เฮ้ย
เห็นบ่เจ้าท่านบ่อู้
ไปเท่าไหร่
เออเมื่อเห็นซ้ำเอาเอาลุกขึ้นมึง แล้วนี่แหละ
มันคุบว่ามันมาน้ำตีนแล้วมันบัง
นั่นหายบ่
เล็ก
นั่นนั่นนั่น
ไห
เขาเขาแล้วเขามองแล้วเขามองแล้วนั่นคุ้มคุ้ม นี่เขามองจ้อยนี่เออ
นี่
ได้หยังก้าวเขียด
เบิ่งเด้อ
เอาเอามึงเลยโจกเลยเถอะ
จกจังใด
โกบอโกบอ
จังว่านี่ล่ะ น่ะตาย จกแล้วนั่น
ไม่ยังเลยลูก
เสียมันถือรังกอก
นี่
เขียดอู้ตัวใหญ่ใหญ่ เนาะล่ะเนาะเออคนปานนั้นว่าจะกบ
โอ้ยเงินห้องก็มีแล้วนะ
เออ เอ้ย
เหยียบตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่ดีเนาะ
ได้สองตัว
น้องนั่นก็กล ถ้าท้องก็เคลียร์ คอยกันทำมาหากินจังซี่ได้เท้า
อีหลีเด้อพี่น้อง
อีหลีดเด้อจ้าเด้ออีหลีดเก้า
นี่ นี่
สองโต
สองสามผุนแหละนี่
สองสามโตสิเออ เอาล่ะเห็นอยู่ที่เออน่ะโจกขึ้นมาลูก
นี่นี่
อีหลีดก็เอาเด้อจ้าเด้อ มันเลยแห้งแล้งแล้วมันหากินยาก
นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง
สามสี่ตัวละ
ตัวหลายตัวหลายตัวพ่อ
ไหน จักโตลูก เอายกขึ้นเบิ้งยกไม้มือยกให้มือเพิ่นเบิ้งกันเอา โอ้มันอยู่ในหู
ซาซานี่ไม่ลุก จะเพิ่นสิเห็น ไหน
หมดแล้ว
ออกไปสองตัวแล้วนะ
เอออะไรเอาไปหมดแล้ว หูกระปูที่เท่า
จักหูกระปูจักหูหนูหรอก
มันอยู่ในหู กระปูมันอยู่ในอิหยังกะ คอย เล็บมึงสิเลยพี่น้องเอ้ย หากินหาอยากทางอีสานบ้านเฮาก็จังสี่แหละ
ว่าหูกระปูมัน หูหนูจัก หลาย
อืม มีหยังน้อนี่ ขึ้นเลิกก็เทเท่านี่ ฮะ
ไฟหูอันใดดอกพี่น้องเอ้ย
แต่ได้หูได้กระปูด้วยจ้าเด้อ
ตัวกระปูพี่น้อง
อือว่าจะหูเขียด อ่ะเอากระปูก็เอามาใส่หูลูก
ไปใส่ลูกเอา
บ่หวังหลายดอกได้ผสมพ่อปนก็เอาเนาะเจ้าเนาะ อืมฮ้อนก็ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สามโมง
มันลึกหลายก็บ่อยากคน
สามโมงสี่โมงแล้วนี่สี่โมงแล้วเด้อจ้าเด้อนี่ อืมฮ้อนแห้ง
ไปหูหนู
หนูก็ให้หมดเถาอันใดขวางหน้าเอาให้หมด
ได้กินเป็นเอาหมดนะพี่น้องเอ้ย
ลุนเบิ่ง มันเขาไปเลยทีแล้วยังละลูกเออ
อีกหนึ่งตัว
นี่หนึ่งตัว
อย่าเพิ่งไปจกตัวนั้นลูก
เออเอาจับตัวนี้ก่อน
มันออกได้บ่มันออกได้บ่
ได้
อืม
จะตกจับดัง
เออเอา
อืม
เดี๋ยวให้เบิ้ง เอาอ่างสองโต้เบิ้งเออเอาเออน่ะโอ้อีหลี สองโต้ด้วยจ้า ทะลัดหนูในเพาะติลูก
รัดหนูรัดเขียดไปพุ่นละ
เข้า
ฝนก็บ่ตก
มันแกนนะ
กินก็ยังแกนอยู่ ก็จะไปหาหยังกิน
มันก็มีสองทางเหรอ
ไว้หนูตีลูกก็มีสองขา ให้สอง
นี่
อีหลีดมันอยู่ในหูกับปูนะ
หูหนูน่ะไปจกลูกอย่าเพิ่งจก
หูหนูติ
โอ้ยนอน
อย่ามา
นี่
อืมอีหลีดมันอยู่ในหูกับปูนะเท่า
หูหนูพี่น้อง
หูหนูอืมคอยเล่มไปเท่าเอ้ย
คุณยังลูก
เพื่องแถวนี้เขาก็อัดหมดเด้อพี่น้องบ่มีหอดเพื่องนี่ เขาอัดหมดเขามีเพื่องมันก็สิมีอยู่ในเพื่องในหยังอยู่ นี่เนาะ
ฮ้อนแล้ว
กะเว้ามันกะเว้าห้องนั่น
ข้าวว่าจังได้กับห้องพี่น้องเอ้ย
ไอ้ นกกะเว้า ไอ้ คุณเบิ่งสิมีหยัง สิได้หยังบ่มื้อนี้
กินได้ยากบ่พี่น้องเอ้ย
เป็นตาอยากหัวเด้ มันอยากได้จะกินแหวอยู่มื้อนี้
ไป
นี่หยังก็บ่มี
หูแป้น
ว่าเอาหนูเจ้าหนูก็บ่มีหดหนู
หูแป้นๆเป็นตาเขียดอยู่ก็บ่เห็นพี่น้อง
เออ ไปตาเขียดเขาก็บ่เขา ไอ้น้องนั่น เอา อุ้ยตัวใหญ่ <laughs> เอา มาที่ไม้ใหม่อีกเด้อจ้าเด้อแถวนั้นบ่มีเพื่องเด้อจ้าเด้อ มากับลูก มากับลูก อันนี้ลูก ก็บัวเด้อจ้านี่เอาขับรถพามาส่งเด้อจ้า นี่ วันนั้นอยู่ วันนั้นอยู่ข้างบ้านมานี่มาหาหมองใหม่เด้อจ้าหมองนั้นบ่มีเพื่อง เดี๋ยวจักโต
หน้าหน้าอยู่
ให้ลูกเดี๋ยวจักโตล่ะ
สองตัว
นี่
นี่
พี่น้อง
เอาทุกอย่างมาที่ไม้ใหม่เด้อจ้าเด้อ
ก็ว่างไว้ที่เราพี่
ลงหูหมดว่า
นี่ นี่ก็เพื่องก็สิหมดล่ะ
ลงหูหมดเลย
เพื่องก็มุนหมด คือเก่า
ลงหูหมด ดำไงพี่น้อง
อาชัวกัน
ดีเติบดำไงตัวไง เลย
ยังนะลูก ไห้อือมาเนาะ
ต้องงามๆสวยๆ
ฮะ ยังล่ะลูก อีลีด
หายมันลงหูหายเลย นี่มันเลย
เอาตัวลูกเอ้า นั่นนี่ มาเร็วมาเร็ว
ตัวนึงพี่น้อง
มาสิไม้ไหม อืม
พี่น้อง
อีลีด
นี่
เอา
นี่นี่
เรา
นี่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 
นี่เนี่ย
เอาแม่หนู
ให้เบิ้ง
นี่หนู
เออนี่อีลีดเออเอา
เนี่ยเข้าพี่เชียร์ยัง
นี่ลูกตัวหนึ่งเขียดไอ้จะท่าน อีลีดเดี๋ยวจะนั่นนั่นนั่น
อุ้ยนั่นพี่ หนู
หนูนะ
หนู เร็วเดี๋ยววะ
หนูเก้า
เดี๋ยววะ พูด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 นี่อันนั้น
ไม่ยัง ไม่ยังเถา
ที่รอหน่อย
อีรอเก้า เอาให้หมดถือควงหนา นี่แค่นี้มันมีแน่มันมี
นี่เพื่องพี่น้อง
มีเพื่อง อืออือ
ไห
อือ
ดูเขาก็จ่อย ไหตัวนี้
ท่านบ่
ใช่
เออ
พี่น้อง คือตัวแม่มันดีหลีดำ
อือ
แบนบ่ได้เด้อพี่น้องมันเต้น
อุ้ย ติดอุ้ยหลายอยู่
นี่นี่
มันมัน อืม
พี่น้อง อีหลี
ได้อีลีดก็เอาอีลีดได้เขียดก็เอาเขียด เฮ้ยไม่ยังลูกเขียดนะ ท่านบ่ล่ะ
บัว
<laughs> อีลีดฮือ
รีบ
มันก็บ่นั่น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  นี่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  ไอ้ อุ้ยอุ้ย ออกไป เอาเดินนั่นเดินนั่นไล่ไล่ไล่เดินนั่นมองนี่นี่ นั่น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 เต็มขึ้นมาแล้วเจ้า อุ้ยบกคุบเอาเลย บ่ทัน นี่ตัวใหญ่ เออนั่นดูดเข้าไปในขาเจ้าเท้าอุ้ยมีหมดน้ำนั่นดูดเข้าไปในขานั่น อะไรจะไปจกเถอะเว้ย นานแม่ยังคาอยู่นี่ อ๋อเออ
นี่พี่น้อง
เราให้เราเปิดให้ยัง
อืมเปิดเลยเลยนี่เปิดให้พ่อมันคุ้มเอานั่นเต็มอยู่นั่น เออน่ะ
ใช่ คุบหน้ากับบอท่านพี่น้อง
หมานหมาน อืมอืมอืม จะไม่หยังตัวติดยวงยวงยวง
นั่นอีพ่อนี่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 
หรือมันหลายตัวอยู่นะ ตัวมันตัวบ่ออกดีเลยพอกับท่านคุบ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพอสิ เกี่ยวน้ำหัวมันลงหูเลยบ่ นั่น
อ๋อเออ
ตัวพี่น้อง
ใหญ่งามอยู่
ตัวแบบนี้
มันบิน นี่
เดี๋ยวพี่น้อง
มานมานอีกเลย
ตัวนึง จักอันใดตื่นอันใดตื่นด้วยพี่น้อง คุบหาเลย ตัวนึงพี่น้อง
อืม
ตื่นไวขนาดเลย
เปิดแล้วเห็นแล้ว
นี่
อือแม่ใหญ่
มันเขามองมันพอดีเลยพี่น้อง
อืม
เขามองใต้
<laughs> อู้หอนแห้งเลยพี่น้องเลย
เขามองมันใต้
เออ
ตัวหนึ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บักไง
ก็ซับหอนก็ขอโทษขออภัยเด้อคุ้มบ่
ตัวบักไงเลยพี่น้อง
เนี่ยว่า ไล่เจ้าเจ้าลานี่
อะไรได้บ่ลูก
โอ้หมานหมานตัวใหญ่เออ
เออลูกชายได้ล่ะ
นั่นน้องนั่นก็ได้เด้อจ้าเด้อมันออกมาสองตัวเด้อจ้าเด้อ เออหมานหมาน เออยังก็เอาเด้อเถ่าเด้อโอ้ยโทรศัพท์หอนไม่เถ่าเขาเดียวนอกเขาเดียวเปิดมาทันเลย ไม่ยังล่ะ
หนูการระวังเด้อ
เออ
นี่นะหนูหน่อยโคโคบเขา
<laughs> กระปูก็เอาเอาอย่างสุยางเลยลูกเลยเอา มันหอนแห้งได้ลูก โทรศัพท์ก็นอก เขาเดียวหอน เออได้มาแล้ว เออ เอา อืม เอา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 เออนะ ก็ได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ
ไปทางไหนบ่ทาง
เป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยเถอะ
ตัวหนึ่งพี่น้อง
<laughs> หมานหมาน เนี่ยว่ามาเดียวนอกเขาเดียว
มันหอนแห้ง
ถ่ายบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย
มันหอนแห้งพี่น้องมือนี้
เออมื้อนี้หอนแห้งอีหลี ถ่ายบ่ทันต้น หัวต้นคูบเลย อืออือ
หาย
หายจ่อย นั่นนั่น ท่านบ่เจ้า
ท่านละพี่น้อง
อืม เอา ร่วมกันช่วยกันเออเอาลูกเอา เอา
เออคุบเอา
คุบเอาลูกคุบเอา
เอาขึ้นมา
เออสองโตสามโตเออหมานหมานหมาน
นี่ดีดัง
เอออีหลีดำรัวๆไปเลย เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ เออมื้อนี้ มาถึง ก่อบัวมาถึงหนองนั่น วันเสาร์
เด้อเขาสิเอาออกเด้อ
อืม
อย่าโดดตามกัน
อืม เอาเอาเอือน่ะ เอือนั่น
ไหนว่าดูก่อน
ฮะนี่เอือน่ะ เออ
ตัวนึงพี่น้อง
ตัวหนึ่ง ไอ้สองโตเลยติก็บัว เออโอ้น้องนั่นกับหมาน ท่านบ่ เอา เออ เออ โอ้โอ้โอ้เออน่ะ
มันออกมาคุบน้ำบ่ทันมันดอกมันบังเบิดไล่
เอือ เอือเออ เออเออท่านบ่
หายไปจ่อ
เออ
หายไปเบิดมันมันนั่ง
เออ
บังขาด
ท่านบ่ ท่านบ่เจ้า
ยุดมือ
เออหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เออ
พี่เรียกว่าคุ้มนะ
เป็นละยุ่งเลย เออ อะไรจะโจ๊กไหมล่ะลูก นี่นี่นี่เจ็ดมาพี่ละเออนั่น ไหไห ไหเจ้าไห
ตัวบักไงเลยพี่น้อง
เอ้ย แม่ใหญ่ แม่บอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเออซ้ำกบเลย
ขาจั่วเลย
เห็นบ่หนึ่งก็เห็นหลายโตอยู่เออน่ะ ตัวดำ
ดีตัวหนึ่ง
มานมาน เออ มื้อนี้บ่หวังหลายดอกเจ้าว่าเดี๋ยวป่นเก้าป่นอีหลีดใส่ปลาทูเค็มมื้อแลง เออ
ยังไง
เอาเออนั่น
ตัวหนึ่งพี่น้อง
อืม ท่านบ่ <laughs> เอา
ท่านอยู่พี่น้อง
นี่ เออตัวใหญ่เนาะเถา
งามเลยพี่น้อง
ตัวอย่างงามเลย บ่ อีหลีด เอาให้หมด ท่านบ่น้องนั่น
ไหน
เมื่อกี้มันอยู่
นั่นนั่นนั่น นี่เขามองจอยท่านบ่ล่ะลัดทวนน้องนั่น นั่น
ไปบุ
ลุกขึ้นลุกขึ้น อืออืออือ มันเขามอง
ไปบุ
มาอยู่คือลูกเจยดอกนี่เอื้ออยู่พอดี <laughs> เขามองคือเก่าลุกลุก
ออกที่ล่ะ
ลุกออกที่ล่ะ
ไปบ่ได้นอบาด
ไอ้ลูก อู้ยตัวนี้ใหญ่เนาะนั่นเนาะหมานหมานอู้เห็นเห็นบ่พี่น้องใกล้ๆอื้อขา
เห็นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เรียกอย่าบุ้งปืน
ตัวใหญ่บ่เท่า ไหไหไห
กันหมดเลยเขียด
พี่เรียกอย่าบุ้งปืน
อู้หูหูไห
เพราะว่าเห็นหมองมันก็เลยหา
อู้ ตัวบักใหญ่รัวๆไปเลย นี่เลยตัวใหญ่ๆรัดเดี๋ยวลูกรัดเท่ากันเออเอา เอา
เนี่ยอย่าติ่นนี่ล่ะ
เอา
ขัดที่แนมเขียด ขันมันอยู่
อยู่ มันจะเขาหูบ่
นะที่ดีก่อน
นั่นนั่น อีหลีติลูก
นี่หยังมีเขียดมีเขียด
นี่เขียนเอาคุบเอาลูกคุบเอา เอาท่านบ่ตัวใหญ่ใหญ่ใด
หายอีหยังอีหยังตามขาข่อยไหม
อู
อีหยังมาตามขาข่อยห่วย
้ นั่นเขียดดีติให้เบิ้ง
นี่พี่น้อง
เอานี่นี่อีกอู้สองตัว เอาเอานั่นมาพี่เอามาถ่ายกระเพาะมึงเร็วเร็วเร็ว
มีตัวยังไงด้วยพี่น้อง
เออ ตัวใหญ่ๆเลยเนาะเจ้าเนาะหมานหมานรัวๆไปเลยวันนี้ แม้แต่อีหลีเกาให้หมดเนาะมันนี่ เอาลูกเอาโอ้ยแม่ว่าจะเขียด จับเอาลูกจับเอาเออน่ะเอาไป เอาหมดเลย เออได้อีกแล้ว ห่อนบ่เจ้า เออห่อนบ่ ห่อนบ่ลิห่อนห่อนบ่อันนี้ก็บัว โอ้ห่อนแห้งเนาะมึงนี่ เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย เออ ท่านบ่ลูก เออน่ะเอาน้องนั่นอย่าบังสิล่ะ นี่เออ เอานี่ลูกคืนที่ล่ะ ลูกคืนเออ
ติดไปวนกัน
นี่นี่มันอยู่แถวนี้แหละ
แถวนี้มั้งมันสิบ่เห็นกูมาลัดคือบ่เห็น
อืม
กูโวยมัน
ตัวบักใหญ่เลย
เออ
มันเต็มมาแล้วมันก็
คือกัน
เครียดนะ
หยุดเลย
เออตัวบักใหญ่เลย
โอ้ย
นั่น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 
นั่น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 ท่านบ่ละลูก นี่ซ้ำกบเลย
นี่ตัวใหญ่ๆเขียด
มีแต่ตัวใหญ่ๆเออมันมันมัน เออหันนะเออมันยัน <laughs> เอาหมดทุกคนเลยเอาน้องนั่นครับ
มือนาย
ก็บัวเอาเลยเอาเลยน้องนั่น เอาเอา ตัวใหญ่ไหน เอา เฮ้ย
เออซื้อมือมันนั่นน่ะนั่นพี่พี่
เอา
นี่นี่ลงนี่ล่ะ
เอาเอา
นี่ลงนี่นี่
ท่านบ่
เห็นบ่เฮ้ย
เห็นบ่ล่ะ
นั่น เห็นบ่เฮ้ย
ไอ้
เขามาคุบเต็นก้างป่าน
โอ้ยหอนแห้งเว้ย นั่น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 
นั่น พูดพูดพูดวนนี่เขามาลุกขึ้นล่ะ
พูดทางดัก
เขามาน้องเผือกนั่นนั่นนั่นบันดาลเทียม
เอา
นี่มันนี่
เออเอาท่านบ่
นั่นละบนนั่นละบนมือลานั่น
โอ้ย นี่ตัวใหญ่ตัวงามเด้อจ้าเด้อ มานมาน ได้ ฮะ เออ แล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อเครื่องมันนอกแม่จ้า เออ พี่น้องเอ้ย
ลงหูหมดบ่
มันแดดห่อนแห้งแห้งเครื่องเลยนอก
ลงหูหมดบ่
เครื่องได้บ่เคยนอกก็นอกมือนี่ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ได้สิบ่ไข่ทายดอกนี่เครื่องมันห่อนแห้งมันก็ นอกไปเลย ให้เบิ่งเท่าเดี๋ยวพ่อได้กินได้อยากบ่
โอ้ยอยู่โลกคู่คุณพี่น้องยังเปิดอยู่
ยังหาอยู่
อุ้ยนะ
เออหอนแห้งได้หลายบ่
พอได้กินได้อยากอยู่พี่น้อง แต่บ่ได้หลายปานใดดอกลูกพี่น้อง
โอ้โหได้พอได้กินได้อยากอยู่ด้วยจ้าเด้อนี่
พอได้กินได้อยากอยู่ เขียดกับพ่อปนพุ่นละพี่น้อง
มานมานอยู่เขียดกับพ่อปนอยู่
อุ้ยเขียดมือนี้พี่น้อง
เออมีตัวใหญ่ๆ
มีแต่ตัวงามๆเลย
<laughs>
ใหญ่ที่สุดงามที่สุดเลย
ไปไปที่เฮือนบ่เฒ่ามันหอนแห้ง
เออไป
ไปไปเรื่อยๆไปเฮาไปเฮือน ไปบัดนี้ไปเฮือนไป ไปเฮือนมันตากมันหอนแดดมันได้ซ้ำนี่กับพ่อ ได้กินได้ยาก็ไปเนาะพี่น้องเนาะมัน ได้ซ้ำนี่เลยเด้อจ้ามันหอนแห้งเด้อจ้าเด้อ ขันสอบคลิปย่ายคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ย่ายในเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ย่ายด้วยดีเสมอมา
สวัสดีครับ
ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะ
ตามคลิปต่อไปนะพี่น้อง
ทุกคน คอยติดตามคลิปต่อไปได้เลยจ้า